สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นของคุณธัญพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ให้เรามาลง เป็น Android เก้า นะคะ Android เก้า อันนี้ก็หน้าตานี้ก็เป็น Android เก้า ปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น แอป Basic กันนะคะ YouTube นี่นะคะ สินค้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ก็คือทำเป็นแอป Android เก้า อ่า ทำเป็นเวอร์ชัน Android เก้า ให้แล้วนะคะ
Between you and I มารักกันสักทีได้ไหมคุณรู้ไหม I'm so your high อยากจะใช้หัวใจเธอต้องใช้หัวใจ